ผู้ใดว่ารถตำรวจเป็นรถบ่ดี นะเห็นคอมเมนต์เข้ามาว่ารถตำรวจเป็นรถไม่ดีนะบ่เกี่ยวครับพี่น้องนะเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งนะเจ้าว่ามันคุ้มบ่รถตำรวจก็จริงนะแต่ว่าดีก็เจ้าไปผ่อนดีแม็กไฟข้าวหลามดีแม็กไฟข้าวหลาม ผ่อน5 ปี 4 ปีผ่อนเดือนละ 7-8 พันอันนี้รถตำรวจ 1.9 ผ่อน 5-6 พัน เจ้าว่าดีบ่
ดีครับไอ้
ดีหรือบ่ดี
ดีครับ
<laughs> เมื่อกี้นี่คือว่าบ่ดี
ดีครับไอ้ดีแห้งเลย
เอ้ย
ดีกว่าไฟข้าวหลามอยู่สั่น
อย่าไปเหมารวมดิว่ารถตำรวจบ่ดีรถตำรวจบ่ดีอย่าไปเหมารวม
อืม
นะตำรวจคนบ่
คนครับ
ทหารคนบ่
คนครับ
นะคนบ่อาจบ่ดีบ่เป็นหยังแต่รถมันบ่ได้เกี่ยวครับพี่น้อง
เนียนครับ
คน
เอาจะว่าตำรวจบ่ดีบ่ครับ
บ่คนดีก็มีคนบ่ดีก็มี
โอ้ครับ
แต่ว่าอย่าไปเหมารวมเจ้าก็เป็นอคติกับตำรวจกับทหารเป็นลังคน
เออ เนียน เนียนครับ
นะผู้คนผู้เขาซื่อสัตย์สุจริตผู้เขา ซื่อสัจจะผู้เขา ทำมาหากินโดยสุจริตก็มี
เนียนครับ
นะทุกวงการขายรถคือกันที่ไอ้เสียมอยู่มีทั้งคนดีและคนบ่ดีไอ้เสียมก็บ่ได้บอกดอกว่าเจ้าของเป็นคนดีถามว่า ก็เป็นคนดีอยู่ประมาณกลางๆ
อืม
ดีแน่ซัวแน่
อืม
<laughs> แต่ก็บ่ได้ซัวบ่ได้ว่าแบบ ไปช่อราดบางหลวงหรือว่าไปนะว่าไปทุจริตหรือไปช่อโกงลูกค้า
ครับ
นะเขามี เส้นกลางๆขั้นอยู่นะเขาถือสัจจะเขารักษาคำพูดเขาบ่ เสียสัจจะต่อลูกค้าแม่นบ่
แม่นครับไอ้
ตำรวจด้วยกันมีทั้งคนดีทั้งบ่ดีนะทุกวงการนั่นแหละพี่น้องก็ เลือกเบิ่งเอาเองแต่ว่าไอ้เสียมก็บ่โฆษณาดอกว่าไอ้เป็นคนดีไอ้ก็เป็นคนประมาณกลางๆ
เออ
ทั้งดีแน่ซัวแน่บักใดซัวมากกูก็ซัวกลับ
ครับ
<laughs> บักใดดีมากกูก็ดีกลับ
บักใดดีมากกูซัวกลับ
<laughs> ก็จะเป็นคนประมาณนั้น
โอ้
ก็เป็นคนดีธรรมะธรรมโมบอกะบอล่ะครับพี่น้อง
อืม
บักใดซัวมากกูก็ซัวกลับทันทีเลยล่ะครับเป็นบ่
อืม แม่นครับไอ้
ก็บ่ใจดีทุกคนมันซัวมากจะไปดีกลับได้ไงวะเนี่ย
เออ แล้วอันนี้คนนี้เขาดีบ่ไอ้เสยะบันทานี่เขาดีบ่ไอ้ค้อยติดตามเราอยู่เด้
ฮะ โอ ย อันนั้นสร้างภาพมันสร้างภาพ
สร้างภาพบ่ เอาแล้วมาได้ดีอีหลีบ่ไอ้
บ่มันสร้างภาพ
สร้างภาพเอาบ่นั่น โอ้ยข่อยก็ไปติดตามเราอยู่เด้
รถมันจะได้เบิ่งบ่ได้หรือว่ามันเป็นซ่องบ่อพื้นแล้ว
ส่องมาเพื่อน
ไม่ 110,000 โล รถตำรวจนี่ก็บ่ค่อยได้แล่นหรอกเห็นเสียแยะเราบอกว่าแล่นไปส่งลูกไปโรงเรียน
อืม เออ
แล้วก็ส่งเมียไปเฮ็ดงาน
เออ
เขาจะด่ากูวะเนี่ย
แล้วก็แล่นไปรับลูก
มันบ่แม
เออเอารถไปจอดอยู่บ้าน
่น คนบ่ดีเห็นบ่
ครับ
คนบ่ดีมันมีน้อยเดียวแต่มันเฮ็ดให้คนที่แบบดีๆเขาก็เสีย
อ่า เสียเบิร์ด
ถามว่ามีบ่มีคนจังซี่ก็มีแต่ว่าบางคนเขาก็เป็นดีก็เฮ็ดให้อาชีพเขาเสียเบิดเพราะว่าคนบ่ดีมันเฮ็ดให้เสียในวงการ
มี เมียนครับไอ้ เมียนครับ
แม่นบ่
เมียน
ก็อย่าไป
ปลาหมอตายตัวไอ้ปลาหมอเน่าตัวเดียวตายทั้งคลองเอียงนะเขาว่า
ใช่ก็อย่าไปเหมารวม
เออ
นะมีทั้งดีทั้งบ่ดีเว้าถือความแล้วก็บ่ถือความมาแล้ว
เมียนครับ
เว้าถือลังคน
เออ
บ่ถืออีลังคน
เออเมียนเมียนเมียนบ่ได้ว่าทุกคนน่ะล่ะ
แม่นบ่ กันด่าทุกคนก็ทั่วก็มาหาคุย
อืม
นะ
คนดีก็ดี คนบ่ดีก็บ่ดี
นะ
อืม
ก็อันนี้ ส้นกกเสาไฟฟ้ามาแล้วกกเสาไฟฟ้าหัก
ฮัก
แต่ว่ารถบ่เป็นหยังบุบซ้ำนี่
บ่เป็นหยังเลยบ่โอ้รถดีเนาะ
ถอยส่งเสาเฮี้ยนมาแล้ว
โอ้
เฮี้ยนนายกบ้าน3หลังแล้ว
โอ้ โอ้รถแข็งแรงแต่เนาะ รถดีรถดี คุ้มอ้ายคุ้มแล้วล่ะ
หยอกหยอก มึงส้นกกเสาไฟฟ้าหักสภาพรถ
อืม
เห็นบอลในของในคลิปเขาอยู่บนยั่งดอก
อ่า เออ
นะเอาผ่อนเดือนละ5-6 พันครับผู้ใดว่ารถตำรวจบ่ดีก็เบิ่งเอาครับพี่น้องไอ้เสม บ่สามารถไปบังคับจิตใจเจ้าได้ดอกก็ได้แค่รีวิวได้แค่ถ่ายทอดความคิดถ่ายทอดความรู้ที่เขามีออกมาเว้าออกไป
อ่า ครับ บ่ออกไป
นะให้พี่น้องได้ใส่เหตุใส่ผล
อืม
แล้วก็พิจารณา
เบิ่งเอา
นะแล้วก็มาตัดสินกันเอาเองแม่นบ่
ครับ แม่นครับอ้าย
มาเบิ่งเครื่องนะ เครื่องเป็นเครื่อง1,900เด้อประหยัดน้ำมัน นะร่องแก้มเดิมฝากระโปรงไม่ขยับแผ่นเพจเดิมรถยังไม่ได้ล้างดอก ผู้ใดว่ารถตำรวจบ่ดี ก็อย่าไปเหมาร่วมครับ ตำรวจคนบอ
คนครับ
ทหารคนบอ
คนครับ
หมอคนบอ
คนครับ
นายกคนบอ
คนครับ
<laughs> มันคนคือกันเบิดครับพี่น้อง นะแต่ว่ามันขึ้นอยู่ที่ว่า คนผู้นั้น เขาดีบอ
แม่นครับอ้าย
เห็นไหม
แม่นครับ
แต่ละองค์กรแต่ทุกสาขาอาชีพมีทั้งคนดีและคนบ่ดีเด้อพี่น้องเด้อนะฝากไว้คิดแต่ว่าถามไอ้เสียมาคุ้มบ่ก็คุ้มได้ล่ะกับ 1.9 ผ่อนเดือนละ5-6 พันดีกว่าจะไปผ่อนดีแม็กไฟข้าวหลาม นะซึ่งมันผ่อนได้หน่อย4 ปี 5 ปีดีแม็กไฟข้าวหลามแล้วผ่อนพุ่นล่ะ 7,000 8,000 แล้วดอกเบี้ยมัน9 บาท 10 บาท นะก็ลองเปรียบเทียบกันเบิ่งอันนี้ไอ้เสมให้เปรียบเทียบ ว่าไอ้เสมให้เปรียบเทียบถึงข้อดีและก็ข้อเสียเนาะเพราะไอ้เสมเป็นผู้ขายจะบอกในข้อเสียอย่างเดียวคนวิผู้ใดซื้อกูเลยจะรีวิวให้หยัง <laughs> เป็นหรอ
แม่นครับอ้าย
ก็ให้พี่น้องเป็นพิจารณาแล้วก็องค์ประกอบในการตัดสินใจเนาะนะโอเค
อืม
นะ เอาฟรีดาวฟรีจองฟรีจัดฟรีโอนอยากได้แม็กไหมอยากไม่ใส่ให้อยากได้แบบเดิมๆสภาพนี่เดี๋ยวลดราคาเป็นพิเศษกับ 1.9 ผ่อน 5,000 6,000 ไอเสมรถซิ่งจัดให้เป็นกำลังใจให้เสมและก็ทีมงานพิมพ์คำว่าโคตรสุดโคตรสุด
โคตรสุดโคตรสุดโคตรสุด
โคตรสุด ไอเสมของแท้ไอเสมคนจริงไอเสมจัดให้ไอเสมส่งฟรีฮอตหน้าบ้านแจ๋ว